นะครับนะเพื่อป้องกันในเรื่องของการ bias ในตัวมันเองนะครับ ด้านขวามือนะครับเป็นนะฮะขวามือเป็นค่า bias นะครับเห็นไหมขวามือเนี้ยเป็น bias นะ bias ก็คือค่าความแตกต่างของผลการวัดที่ได้กับตัว master นะอย่างเช่น ชิ้นที่ 2 ครับ master มัน 80 นะฮะวัดได้ 79.05 เห็นไหม 79.05 ครับ bias เป็นลบ 0.05 นะครับก็คือนะฮะ เอา 79.05 นะ ลบด้วย 80 ครับอ๋อเป็น bias เป็นลบ 0.95 นะครับ 0.95 นะดังนั้นฝั่งขวามือนะครับฝั่งขวามือจะเป็นค่า bias ที่เกิดขึ้น ซ้ายมือจะเป็นผลการวัดนะครับนะอย่าลืมนะฮะวัดเป็นรอบจากเล็กไปใหญ่วนกันครับจนครบ 12 รอบนะครับ โอเค ชีตที่2นะฮะชีตที่ 2 จะเป็นผลการประเมินนะครับนะผลการประเมินแล้วก็ในเรื่องของไอ้ค่า upper lower นะครับมันจะมีค่า upper เห็นไหม upper มี lower คล้ายๆกับนะฮะคล้ายๆกับ bias เลย แต่ bias เนี่ยจะมี upper กับ lower แค่ 1 ตัวเท่านั้น แต่ linearity มีกี่ตัวฮะ5ตัวเห็นไหม1 2 3 4 5 นะครับเนี่ย ไอ้ที่ผมวงนะครับสีแดงนะครับ อันนี้คือค่า upper และ lower นะครับ ของ linearity ทั้ง 5 ช่วงนะครับนะซึ่งมันจะโชว์ออกมาในรูปของเส้นประครับเนี่ยเส้นประเนาะ เส้นประนะครับ จะโชว์ในรูปของเส้นประนะครับนะเนี่ยค่าพวกนี้จะโชว์ในรูปของเส้นประ ส่วน best fit ครับไอ้ตรงกลางนะ best fit นะครับตรงกลางเนาะอาจารย์จะแรเงาเป็นสีเหลืองนะครับ best fit เนาะ best fit ก็คือเส้นเนี้ยเส้นสีเขียวเนี่ย best fit ครับหรือเรื่องของสมการความเป็นเชิงเส้นครับ เส้นสีเขียวตรงนี้นะครับนะทีนี้ ไอ้ค่า upper lower แล้วก็ไอ้เส้น best fit นะครับ มันจะเป็นส่วนหนึ่งของการประเมินผลนะการประเมินผลของ linearity ครับจะประเมินผล 2 อย่างนะครับนะคุณดูด้านบนเนาะ ประเมินตัว graphical method นะครับเกณฑ์การยอมรับข้อมูลที่1นะ graphical method นะ ความหมายคือไอ้กราฟตัวเนี้ยข้างล่างนี้นะที่อาจารย์วงกลมนะครับ เราจะประเมินว่ากราฟที่ได้ครับมันอยู่ในเกณฑ์การยอมรับหรือไม่ นะครับทุกท่านอ่านด้านขวามือนะครับอ่านด้านขวามือเนาะ ด้านบนนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ยอมรับได้ด้านล่างไม่ยอมรับครับ นะครับ เส้นแนวนอน bias เท่ากับ0ครับเส้นแนวนอน bias เท่ากับ0คือเส้นไหนเอ่ย เส้นแนวนอน bias เท่ากับ0นะครับ เป็นเส้นสีแดงนี่ครับ เส้นสีแดงเนี่ยที่อาจารย์ใช้สีดำวงกลมเนาะ เส้นแนวนอน bias เท่ากับ0นะครับ ซึ่งเป็นเส้น bias ในอุดมคติแล้วกันนะครับ นั่นคือนะฮะทั้ง 5 ช่วงของการวัดไม่เกิด bias เลยนะนี่อันนี้คือเส้น bias ในอุดมคติเขาบอกว่า เส้นแนวนอน bias เท่ากับ0อยู่ภายใต้แถบความเชื่อมั่น อยู่ภายใต้แถบความเชื่อมั่น แถบความเชื่อมั่นก็คือเส้น upper กับ lower นั่นเองครับ upper กับ lower นะซึ่งมันก็คือเส้นประที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นะถ้าเส้น bias เท่ากับ0อยู่ภายใต้นะอยู่ข้างในนั่นเองนะฮะถือว่ายอมรับได้ครับนะแต่ถ้าเส้น bias เท่ากับ0อยู่นอกแถบความเชื่อมั่น ไม่ได้อยู่ข้างในอยู่ข้างนอกนะครับ หรือวิ่งตัดนะฮะถือว่าไม่ยอมรับนะครับ ไอเส้น best fit สีเขียวนี้ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะฮะไม่ต้องสนใจเลยไม่เกี่ยวนะ เส้น best fit สีเขียวไม่เกี่ยวนะครับ มันจะเกี่ยวเฉพาะเส้น upper lower ที่เป็นเส้นประกับเส้นสีแดงเท่านั้นนะครับ bias เท่ากับ0นะครับอ่ะทีนี้จากรูปด้านซ้ายมือนะครับ ช่วยตอบอาจารย์หน่อยว่านะฮะเวิร์กช็อปตัวอย่างในสไลด์นี้ ผ่านหรือไม่ผ่านครับ เส้น bias เท่ากับ0อยู่ในแถบความเชื่อมั่น หรืออยู่แนนอกแถบความเชื่อมั่นครับช่วยตอบอาจารย์หน่อยว่า ภาพนี้ผ่านหรือไม่ผ่าน
ไม่ผ่านค่ะอาจารย์เพราะว่าตัว
ทำไม
เส้น
ไม่ผ่านครับ
ก็มันเลยตัวไอ้ตัวเส้นเบสไม่ใช่เส้นอุดมคติอะค่ะ
มันอยู่นอกเส้นประใช่ไหม
ใช่
มันอยู่นอก upper ครับกับ lower ใช่ไหมครับ แบบนี้ไม่ผ่านนะครับ เปิดไปอีกหน้านึงครับ เปิดไปอีกหน้านึง มีตัวอย่างให้ ถ้าอาจารย์ให้เป็นเส้นที่1เส้นที่2และเส้นที่3นะครับ ไปอีกหน้านึง มีตัวอย่างให้ ถ้าอาจารย์ให้เป็นเส้นที่1เส้นที่2และเส้นที่3นะครับ เส้นที่1ผ่านไหมครับ เส้นที่1ผ่านไหมเส้นแนวนอน bias ต้องอยู่ในแถบความเชื่อมั่น upper กับ lower ครับ เส้นที่1ผ่านไหมฮะ
ไม่ผ่าน
เส้นที่1ไม่ผ่านนะครับ เส้นที่2ผ่านไหม
ของผ่าน
ผ่านครับ เส้นที่3ผ่านไหม
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะครับ เส้นที่1นี่อยู่นอกใช่ไหมครับ เส้นที่3นี่วิ่งตัดนะครับไม่ผ่านนะครับ ดังนั้นต้องเป็นรูปของเส้นที่2เท่านั้นนะครับ ถึงจะผ่านนะครับนะอันนี้เป็นการ ประเมินกราฟนะครับ graphical method นะครับ ข้อมูลที่1นะกราฟเนาะ ส่วนอีกตัวนะฮะข้อมูลที่2อันนี้จะยากขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ข้อมูลที่2นะครับ เราเรียกว่าการทดสอบสมมติฐานนะครับ hypothesis testing นะครับ จำสมัยเรียนป.ตรีได้ไหมฮะ stat เนาะมีตัวนี้ด้วยนะครับ การทดสอบสมมติฐาน H0 เท่ากับ0ยอมรับ H0 ไม่เท่ากับ0ไม่ยอมรับประมาณนี้นะครับ การทดสอบสมมติฐานคืออะไร เรามีความเชื่อนะ เราอยากจะพิสูจน์ความเชื่อของเราว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า ซึ่งในการพิสูจน์นี้มันต้องพิสูจน์กันในเชิงของนะ ในเชิงของตัวเลข ในเชิงของหลักสถิติ ในเชิงของการคำนวณนะครับ นะ ซึ่งความเชื่อของผมคือ เส้นความชันไอ้สีเขียวนะครับ เส้นความชันมีค่าเท่ากับ0นะครับ เส้นความชันนะครับ มีค่าเท่ากับ0หมายความหมายคือว่าเส้นความชันเนี่ยมันวิ่งเป็นระนาบเดียวกับเส้น bias เท่ากับ0เนาะ และไอ้เส้นความชันสีเขียวเมื่อกี้เนาะ เส้นความชันนะครับ มันออกมาจากจุดตัดแกน xy เท่ากับ0นะครับ ทดสอบว่าจุดตัดแกน xy เท่ากับ0หรือไม่นะครับนะ ซึ่ง เส้นความชันเท่ากับ0แล้วก็ เส้นความชันเส้นนี้มันออกมาจากจุดตัด xy เท่ากับแกน0หรือไม่นะฮะ มันจะอยู่ในภาพนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือตัวที่1นะครับ เส้นความชันนะ เส้นความชันมีค่าเท่ากับ0นะครับ ก็คือมันวิ่งเป็นระนาบเดียวไปกับเส้น bias นะครับ ไม่เกิดการโค้งขึ้นโค้งลง และเส้นความชันนี้ฮะออกมาจากจุดตัดนะแกน xy เท่ากับ0ด้วยนะครับ ออกมาจากจุดนี้ อันนี้คือความเชื่อนะฮะ ความเชื่อของผม ซึ่งผมต้องการจะพิสูจน์ความเชื่อนะครับ โดยการคำนวณ ผมจะคำนวณเส้นความชันนะครับ คำนวณเส้นนี้ คำนวณเนาะ ผมจะคำนวณนะครับ คำนวณเส้นความชัน และคำนวณจุดตัดด้วยนะครับ คำนวณ นะ ซึ่งนะครับ ผลที่ได้จากการคำนวณของผมนะครับ ผมจะนำไปเทียบกับตารางนะฮะ ตารางแจกแจงทีนะครับ ตารางแจกแจงทีนะ ซึ่งผลที่ได้จากคำนวณนะครับ ต้องน้อยกว่าตารางทีนะครับนะยังจำเมื่อวานได้ไหมครับ ตารางแจกแจงทีที่เราหาในเรื่องของ degree of freedom นะ เราหาเรื่องขององศาอิสระนะครับ แต่ ไอ้ค่าที่เราจะได้ที่จะหาวันนี้นะครับ มันจะต่างกับเมื่อวานนะ มันจะต่างกับเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเราได้เท่าไหร่ 2.145 ใช่ไหมครับ อ่ะโอเค ทีนี้ มาดูก่อนว่าถ้าจะคำนวณจุดตัดและคำนวณความชัน มันใช้สูตรไหนคำนวณนะครับ ไม่ทันบอกนะครับ อ่ะกลับมาหน้าเดิมนะ ดูแรงเงาสีอะไรดี สีเหลือง เอาสีส้มดีกว่า สีแผดดีกว่าเนาะ คุณดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ค่าความชันนะครับ ค่าความชันที่ได้จากการคำนวณนะครับสูตรนี้นะครับ นะ A absolute หาร S นะหารด้วย square root นะครับ SD นี่คือสูตรของมันนะครับ ซึ่งผมไม่ได้มาสอนการคำนวณสูตรนี้นะ ถ้าจะคำนวณด้วยสูตรนี้ครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะครับ เยอะมากนะแต่ Excel ที่ผมให้ไป ถ้าจะคำนวณด้วยสูตรนี้ครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะครับ เยอะมากนะแต่ Excel ที่ผมให้ไป มันคำนวณ ค่าความชันให้แล้วนะครับนะ ส่วนจุดตัดครับ สูตรของจุดตัดครับ อยู่ข้างล่างนี้เห็นไหมครับนี่ครับสูตรนี้นะ ทดสอบ B ครับ test B จุดตัดนะครับ อันนี้คือสูตรที่ใช้คำนวณค่าความชันกับจุดตัดนะครับ ซึ่งนะผลการคำนวณครับคุณดูด้านขวามือนะครับ ผลการคำนวณของความชันได้เท่าไหร่ครับ ความชันคือ TA ครับ ทด test A นะผลการคำนวณค่าความชันครับนี่ฮะ 1.060 ครับตัวนี้นะ อันนี้เป็นของความชันนะครับ ส่วนจุดตัดนะฮะจุดตัดนะครับ จุดตัด 2.617 ครับนี่ครับ จุดตัดนะครับ ค่านี้ นะครับนะอันนี้สูตรคำนวณให้เรียบร้อยเนาะ ประเด็นคือ 1.060 นะครับกับ 2.617 นะฮะที่ได้ จะต้องน้อยกว่าตารางแจกแจง T นะครับ ตารางแจกแจง T นะซึ่งตารางแจกแจง T ครับคุณดูตรงนี้นะที่ผมวงกลมสีแดงนะครับ นะ T GM -2 1 อัลฟาหาร2นะครับ T GM -2 1 อัลฟาหาร2นะครับ ซึ่ง1อัลฟาหาร2นะครับ ก็ใช้ตัวเมื่อวานเลยนะครับ นะ1ลบอัลฟาหาร2นะครับ1ลบอัลฟาหาร2ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเมื่อวานจำได้ไหม 0.025 จำได้ไหมครับ เมื่อวานเนาะ นะ1ลบอัลฟาหาร2ครับได้ 0.025 นะครับ อันนี้ได้ค่าเดิมเลยนะครับ 0.025 นะครับ เหลือ T GM -2 ครับ T GM -2 มาดูตรงนี้ นะครับ G นะครับ G คืออะไรเอ่ย G คือจำนวนชิ้นงานที่ทำการวัดนะครับ M คือ จำนวนในการวัดซ้ำนะครับ เราวัดชิ้นงาน 5 ชิ้น วัดซ้ำชิ้นละ 12 ครั้งครับ5คูณ2เท่ากับเท่าไหร่ครับ5คูณ2เท่ากับ โทษที5คูณ12ครับ เท่ากับ60นะครับ นะ TGM -2นะครับ5คูณ12เท่ากับ60นะครับลบออก2นะครับ2ฝั่งซ้ายขวา60ลบ2เท่ากับ58นะครับ58 58ดังนั้นนะฮะ DF นะฮะที่58อัลฟาที่ 0.025 ครับ คุณเปิดตารางแจกแจงที่เมื่อวานครับ DF ที่58ครับเดี๋ยวเปิดพร้อมกันนะฮะ DF 58โอเคนะครับDF ที่58นะครับ58นะครับ DF ที่58นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ DF ที่58นี่ครับ DF ที่58นะครับอัลฟาที่เท่าไหร่เมื่อวาน 0.025 นะครับ1ลบอัลฟาหาร2นะครับเหลือ 0.025 เป็น 2.002 นะครับเห็นไหมฮะ นี่คือตารางค่าที่ได้จากตารางแจกแจง T นะครับ T distribution ได้ 2.002 นะดังนั้น ค่าที่ได้จากการเปิดตารางนะฮะ 2.002 เกณฑ์คือค่าที่ได้จากการคำนวณเมื่อกี้นะฮะ ของทั้งความชัน และจุดตัด จะต้องน้อยกว่าตารางใช่ไหมครับ กลับมาดูสไลด์เมื่อกี้อีกทีหนึ่ง 2.002 เนาะ นะครับ ทีนี้เรามาพิสูจน์นะครับว่า ผลการคำนวณจุดตัดกับความชันนะครับมันน้อยกว่าตารางทีหรือเปล่านะครับ เปิดมา หน้านี้ครับ นะครับ ผลที่ได้จากการคำนวณนะฮะโทษทีผลที่ได้จากการเปิดตารางแล้วได้ 2.002 ใช่ไหมครับ นะ โอเคซึ่งถือว่ามันเป็นเกณฑ์ใช่ไหมมันเป็นเกณฑ์นะครับถ้าค่าที่เราคำนวณนะครับมันน้อยกว่า 2.02 ก็ถือว่า accept ยอมรับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมากกว่า มันจะตกอยู่ในฝั่งของปฏิเสธนะครับ reject นะครับ เมื่อกี้ค่าที่ได้จาก ในส่วนของ คำนวณความชันได้เท่าไหร่ครับความชัน ก็คือตัวนี้ ความชันนะตรงนี้นะ TA ครับ 1.060 ใช่ไหมครับ TA เนาะอันนี้ความชันนะครับ 1.060 อันนี้ accept ยอมรับนะครับยอมรับ ส่วนจุดตัดครับจุดตัดได้เท่าไหร่ 2.617 นะฮะอ้าวจุดตัดนะครับ ประมาณนี้ ทดสอบ TB ครับจุดตัด 2.617 นะครับ ปรากฏว่าจุดตัดมันตกมันอยู่ในฝั่งของฮะ reject ปฏิเสธ ไม่ยอมรับนะครับ ยอมรับฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมรับ ก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับ ความหมายคือ เส้นความชันนะฮะเส้นความชันเนาะเส้นนี้ มีค่าเท่ากับศูนย์ก็คือนะฮะรูปร่างมันจะเป็นแบบนี้เลย มันจะวิ่งเป็นระนาบเดียวกับเส้น bias นะครับ ไม่เกิดการโค้งขึ้นโค้งลง แต่มันไม่ได้ออกมาจากจุดศูนย์นะครับ มันอาจจะออกมาจากติดลบ หรือ อาจจะออกมาจากติดบวก หรือติดลบก็ได้นะครับ มันไม่ได้ออกมาจากจุดนี้นะ อันนี้ถูกต้อง แต่อันนี้ถูกครับ แต่อันนี้ผิดนะครับไม่ยอมรับนั่นเองครับ นะ ดังนั้นผลการประเมิน bias ของเรานะครับ ไม่ผ่านตัวทีผลการประเมิน linearity ของเราไม่ผ่าน จริงๆมันไม่ผ่านตั้งแต่แรกนะ มันไม่ผ่านตั้งแต่อะไรฮะ ไม่ผ่านตั้งแต่กราฟแล้วนะ ไม่ผ่านตั้งแต่เส้น bias นะครับ มันอยู่นอก แถบความเชื่อมั่นแล้วนะ ก็คือรูปแรกมันไม่ผ่านนะครับ รูปสอง มันต้องผ่านทั้งคู่นะฮะต้องผ่านทั้งสองข้อมูลนะ ต้องผ่านทั้งสองเกณฑ์ เกณฑ์ที่หนึ่งผ่าน เกณฑ์ที่สองก็ต้องผ่านด้วย ของเราเนี่ย เกณฑ์ที่หนึ่งไม่ผ่านนะครับ เกณฑ์ที่สองก็ไม่ผ่านนะ ถ้าผ่านคือต้องผ่านทั้งสองเกณฑ์นะครับ หมายถึงว่าเกณฑ์ที่สองเนี่ยต้องผ่านทั้งคู่นะ ผ่านทั้งความชันและจุดตัดนะครับ แต่ของเราความชันผ่านจุดตัดไม่ผ่านนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการทดสอบเรื่องของความเป็นเชิงเส้นนะครับ หรือการประเมิน bias ตลอดย่านการใช้งานของเครื่องมือ โดยแบ่งเป็น 5 ช่วงนะครับ พอเห็นภาพนะครับ